Tenderloin นุ่มๆ กับข้าวมันเนื้อ หอมกลิ่นกระเทียมโหเข้ากัน สวัสดีครับวันนี้เรามากับเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับกับ รายการเปิดโต๊ะทุ่มนึงนะครับวันนี้เราภูมิใจในการนำเสนอมากกับคอนเทนต์นี้ครับคือการทำข้าวผัด มันเนื้อครับแล้วก็ top ด้วยนะครับเป็น Tenderloin สวยๆจาก IWUA นี้นะจ๊ะนี่เป็นไง มาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นด้วยวิธีการทำกันก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับหั่นกระเทียมให้มันเป็นแว่นให้มันสวยงามเพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปเจียวให้มันแบบเป็นกลิ่นแบบกระเทียมหอมๆแล้วก็ตัดมันให้มันเป็นชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆเพื่อให้มันแบบละลายได้ง่ายนะครับโอเคต่อมาจากนั้นครับ โอเคทำให้เรียบร้อยนะ ให้ดูอวดก่อนนิดนึงนะครับกับอันนี้ ลองบีบมานิดนึงครับน้ำออกไหมดูนะ นี่ขนาดเราซับน้ำอะไรไปแล้วเรียบร้อยนะครับ รอบนี้ผมมีอะไรมาเล่นใหม่นิดนึงเนื่องจากว่านอกจากการใส่เกลือฮิมาลายันแล้วนะ พริกไทยต่อจ้ะ จากนั้นครับผมมีของพิเศษมาครับจะมาลองเล่นดูนี่ รอบนี้เรามีงาขาว นะครับขั้นตอนแรกของเราก็คือ เอามันเนื้อนะครับลงไปเลย แล้วก็ผัดมันไปก่อนนะครับ จากนั้นครับน้ำมันออกเสร็จแล้วปุ๊บเราไม่รอช้านี่เลยเราจะใส่กระเทียมเข้าไป นะครับซึมหมดเลย เดี๋ยวเราจะผัดไปอีกสักพักหนึ่งนะครับให้กระเทียมเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรเริ่มที่จะ เหลืองนิดนึง แต่เราขออนุญาตแยกกระเทียมส่วนหนึ่งออกมาก่อนเนาะ แยกกระเทียมกับตัวเนื้อส่วนหนึ่งออกมาก่อนเพื่อที่ว่าจะเหลือเพียงแค่น้ำมัน แล้วเดี๋ยวเราจะเอาของพวกนี้ไปท็อปสุดท้าย นี่เราก็ได้ครับน้ำมันมาแล้ว กระเทียมแล้วจากนั้นครับ ขั้นตอนสำคัญครับนี่อันนี้เลย ข้าวเซตนี้ซึ่งน่าจะเยอะพอสมควรแต่ว่าไม่เป็นไรฮะเราใส่ไปเลยฮะ จากนั้นครับปรุงนิดหน่อยครับด้วยอันดับแรกก็คือเป็นซีอิ๊วขาวใส่ไปนิดหน่อยพอจากนั้นก็ผัดครับ โอเค จากนั้นครับก็เอานี้ มา ใส่ในจาน ต่อจากนี้ไปเราก็จะเป็นการ grill ตัวนี้ฮะ Tenderloin ที่เราได้ หมักแบบแปลกๆเอาไว้เดี๋ยวมาลองดูกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงบ้างเนาะงามันจะขึ้นขนาดไหนยังไงบ้างอันดับแรกครับ เราจะทำแบบว่า grill ด้วยแล้วก็ basting มันด้วยเนาะเราก็เลยใช้เนยเยอะๆไปเลยรอบนี้ไป ให้มันร้อนระดับหนึ่งครับ จากนั้นก็นี่ฮะเอาของเรา ดำเนินการ ซึมเข้าไปได้เลย ซึมเข้าไปได้เลยฮะ แล้วก็รอนิดนึง พยายาม basting มันเรื่อยๆ โอเค ประมาณนี้ที่เราต้องการ ขั้นตอนต่อไปครับเราจะหั่นเนื้ออันนี้แล้วก็รอ แล้วก็เอาไปปรุงเลยครับหั่นเลยนะ ครับมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ค่อยๆหั่นมันนะ ลงมีดไปก็รู้แล้วมันนุ่มมากอ่ะ สวยงามครับ เดี๋ยวต่อมาครับเป็นขั้นตอนในการจัดจานแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆจะตักอันนี้ข้าวนี้นะฮะข้าวหน้าเนื้อ ซึ่ง เข้าไปใน จานสวยๆก่อนทีละนิดทีละนิดนะ สวยงาม นะครับ จากนั้นนะครับแล้วก็ค่อยๆจะเอาเนื้อไป top วางทีละน้อยสองน้อยค่อยๆไป top ทีละชิ้น โอ้โหนี่ใหญ่เลย แล้วก็ชิ้นเล็กเป็ดข้างบนครับ สวยงามครับไงฮะข้าวหน้าเนื้อ จากนั้นครับค่อยๆโรยนี่เข้าไปสวยๆครับ ค่อยๆโรยนี่เข้าไป ต่อไปของเราครับ นี่ท่าไม้ตายของเราครับ ไข่ออนเซนครับในการทุบแล้วก็โบะเข้าไปเนาะ สวยงามแน่นอนชุดนี้อุ๊บไข่ออนเซนมาแล้วครับพร้อมนะซ้ำไป โอ้โหเหี้ยเกือบดีไอ้ชิบหาย ทำไงล่ะ <laughs> เมื่อกี้เหมือนว่าสวยไปนะ เหมือนว่าสวยไปนะลองหั่นดู มัฟเป็นไงโอ้โห ไม่เป็นไรฮะทุกอย่างผิดพลาดกันได้ครับ ชิมนะสุดท้ายครับข้าวมันเนื้อ ท็อปด้วย Tenderloin ตรงนี้ นะครับพร้อมนะ ไปจ้ะ อร่อยจริง Tenderloin นุ่มๆ กับข้าวมันเนื้อ หอมกลิ่นกระเทียม แล้วก็ top สุดท้ายด้วยเป็นไข่ออนเซนโอ้เข้ากันตัวนี้นะครับปิดไปที่เรียบร้อยกับ EP นี้คือ EP เปิดโต๊ะทุ่มหนึ่งกับรายการของข้าวมันเนื้อ top ตัว Tenderloin แล้วก็ต่อด้วยไข่ออนเซนวันนี้ปิดไปก่อนนะจ๊ะอย่าลืมครับกด subscribe นะฮะแล้วก็ ติดตามดูว่า EP หน้าของเราจะทำอะไรต่ออย่าลืมครับติดตามนะครับบ๊ายบาย ไอ้เหี้ยกูก็ต้องไปล้างอันนี้ก่อนสิ ก่อนที่จะทำเนื้อได้ ใช่ไหม ไปล้าง
เปลี่ยนกระทะดิ
โอ้โหเหี้ยเกือบดีชิบหาย ทำไงล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาใหม่เมื่อกี้ถือว่าสวยใช่ไหมได้นะ ขอทำ